โอเคครับผมก็ต้องบอกกันอย่างนี้ว่าหลุด rate มาทุกรอบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยอมละทิ้งความพยายามนะครับ ในวันนี้ก็มีตู้ใหม่มานะครับ ก็คือเป็นตู้ของฟิลนะครับ หรือว่าทิ้งวิน 5 ดาวนั่นเอง แล้วก็มี Firefly rerun นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกนะครับด้วยงบที่เรามี <laughs> ในรอบที่แล้วนี่คือเราหลุด rate ไปตอนนี้เราก็มี pity แบบสะอาดเลยสะอาด <laughs> มีแค่หนึ่ง ที่สุ่มซ้ำไปรอบเดียวตอนนั้น แล้วก็ไม่มีแล้ว ในวันนี้เราก็จะมาสุ่มไม่ใช่ทิงวินครับ แต่เป็น Firefly นั่นเอง งบผมตอนนี้มีพอเข้า pity ครับ แต่ว่า จะตรง rate หรือเปล่านั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่า ไม่รอช้า เพื่อตรง กดแล้วมีชะงัก เหมือนจะมานะ เงียบกิ๊บ21 let's go เฮ้ย ออกง่ายๆมันก็ไม่ใช่เกมที่เราเล่นนะสิ31นะฮะ <laughs> สั่นกลัวแล้ววะ <laughs> ผมสั่นกลัวแค่ไหนผมไม่ได้ฟาร์มของให้ Firefly เลยนะครับ ก็คือรอได้ตัวก่อนแล้วค่อยว่ากันอะ 41 ครับผม ไปเลย ไม่มี ลงเกลน่าจะ E6 ไปแล้ว51เอ๊ะเดี๋ยว เอ้ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแค่แรกทีเดียวเราหมดงบเมื่อกี้เท่าไหร่นะอ้าวชิบหายแล้ว ไม่รู้ช่างมันกดไป จนกว่าจะออก <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็มาอยู่ ก็ถือว่า ถือว่ามาอยู่นะ เอาละกดไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ครบน่าจะเป็นการันตีปะ การันตีสิ ชีดาวออก2ปะ เฮ้ยดวงมันมา เฮ้ยตื่นเต้นอะ ใจเต้นตุ่มๆเลยตอนนี้โอ้ยเสียงหลงด้วย <laughs> มายัง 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 ปิดตาก่อน เฮ้ย <laughs> ปิดตาไม่ทันโอ้ยโอเค โอ้ my god โอ้โห พออันสุดท้ายพอดีเลยปะเนี่ยประมาณ60กว่าปะ61อะไรเงี้ย ใช่วะเหลืออะไรโอ้ยก็ไวอยู่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ดิกิโลวะจำไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันเอาเป็นว่าออกไว <laughs> ออกไว เรายังพอเหลืองบอยู่ปะเนี่ยยังพอเหลืองบอยู่ด้วยนะอุ้ยโอ้โหเหลืองบเยอะเลยแหละ ซัด light cone ต่อเดียวอะคือถ้ามี light cone มันก็จะเก่งไปเลยไงไม่หมายถึงเราไม่ต้องปั้นอะไรเยอะหรือว่า <laughs> หรือว่า <laughs> มันจะออกง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ เชียวหรือเอาจริง2คนเนี้ยมันก็เป็นเซต Happy Meal อยู่นะคือเล่นด้วยกันก็สนุกอะสนุกแบบชิบหายวายวอดเลยคือผมมีอยู่50เว้ยรวมๆแล้วน่าจะได้ประมาณ60 กว่าๆยังไงดีวะเนี่ย ก็อยากได้นะอยากได้ทำไมไม่กดล่ะ อยากได้ทำไมไม่กดล่ะไปฮะ10 <laughs> มาฮะ20ไม่ออกโอเคพอ <laughs> โอเคพอ พอพอพอ พอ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 โอเคพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วให้มันเล่นตัวอยู่กันเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูลุงเกลก่อนลุงเกลเรา ไง E6 แล้วอู้ เยี่ยมเลย ยังไม่ได้ของยังไม่เปลี่ยนของให้ลุงเกลเลยจริงลุงเกลต้องไปใช้เซตของ Firefly อะยุนกงก็ E6 แล้วได้มาแล้วได้ไวด้วยเนี่ยโอ้วันนี้คลิปจบไวนะครับ เสียใจด้วยนะสำหรับคนที่หวังว่าจะหลุด rate นะครับผมได้ตรง rate แล้วนะดีใจฮะ <laughs> ไปเจอกันนะครับผม แถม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  จักทีหนึ่งไปฮึบ ถ้ามันออกง่ายก็ดีดิโอ้โห ไปดีกว่า หลายตู้จังวะ มือลั่นไอ้